ใส่2 โลมีแน่นอนครับนี่ แต้มแรกครับโอ้โห แอร์เกียร์บัค สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้มาออกไม้ครับนี่เมื่อวานผมพักผ่อนนะครับ ว่าจะมาแล้วขี้ขานมา วันนี้ครับบ่มีหยังเฮ็ดครับได้มา บรรยากาศบ่มีแดดครับผมสิเบิ่งเวลา น่าจะเที่ยงครับแต่ก็เอ้ยบ่เชื่อเที่ยงยังบ่มีแดดเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง ผมก็ไปเติมน้ำมันมาเมื่อกี้ น้ำมัน นี่ เที่ยง9 นาทีครับ เที่ยงอีหลีครับบ่ได้ตัวครับนี่ จะมาลองไม้เก่าครับมันจะกัดบ่มันจะมาโหดขึ้นมานั่นบ่นะครับผมก็จะไล่ไปเรื่อยนี่ครับไล่เลี้ยวไปนี่ ถ้าบ่คือก็จะกลับมาวนวนวน วนมาทางบ้านครับถ้าคือก็จะออกทางดำกลับทางหมดเลยครับ ครับมื้อนี้ก็มารอชมผลงานครับว่าผมจะมีผลงานให้นาๆเบิ่งบ่นะครับเตรียมกล่องใส่หัวเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลาสวบตุ๊บๆๆเลย สวบปลาหน่อย อืม อืม เป็นมากครับ ใส่สวย โล่แน่นอนตัวนี้ ยก ยกมา โห โอ้โหใส่สองครับนี่ โอ้ยผมลืม gripper ใส่สองผมลืม gripper กับปลาครีม ครับ โอ้ยมีสองครับนี่ สุดยอดครับตียำๆครับนี่โอ้โหกัดจนไหนครับแอร์เกียร์บัค อู้ทางนี้ผมไม่เคยมาตีเลยฝั่งทางนี้ ผมเพิ่งย่างมานี่ แบบสุดฝั่งครับสุดฝั่งทางนั้น ผมไม่เคยย่างมาเลยผมเลยลองย่างมาเบิ่ง อะไรอะไร ตัวใหญ่ หน้ามันขุ่น บ่เห็นตัวมัน โอ้ยใส่สวยครับตัวนี้ เรียบร้อย ตามมาซ้ำครับ มีใส่ครับนี่ แต้มที่สองครับ แอร์เกียร์บัค ครับ มันจะต่อกันเลยครับนะ ผมย่างมาสุดฝั่งนี่เลย ตียันบ่กินเนี่ย ขานย่างกลับมาอีกครับ ถ้าบ่กินก็จะบ่ได้ย่างมาอีก โอ้ ตัวน้อยแท้ มันยินเสียงมันกัดกันตัวใหญ่อยู่ครับในนี่ ขนาดว่าลากสาๆ แล้วเนี่ย หน่อยครับ ตัวนี้ก็สิไปครับ ตัวนี้ ใส่ซ้ำกันเลยครับ ครับ แต้มที่สามครับ แอร์เกียร์บัค ซ้ำกันเลยครับนี่ ใส่ ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ ตัวที่สามใหญ่กว่าครับ กัดนิ่มๆ ครับ พี่ครับนั่นน่ะ ผมก็ย่างออกมาเลย ออกมาเลยครับนี่ ติดอยู่นี่พักหนึ่งครับ บ่กัดเลย ผมก็จะย้ายไม้แล้วครับ ไปกันไม้ใหม่ครับ โอ้ ตาหน้า ง่ายครับ ตีกบยางบ่เคยได้ตัวเลย น้ำมันลึกครับ เสี้ยนปลาเอาลง มันก็กินยากแน่ครับ มีกัดแล้ว โอ้ ตัวน้อยครับ แอคชั่นมันต้องออกอยู่กัดล่ะ มันจะกัดบ่ค่อยแม่นครับปลา ตรงนี้ กบยางก็ยังกัดบ่แม่น ตัวนี้ผมก็จะปล่อยเด้อครับหน่อย เพราะเหมือนกับบ่คือครับ ไม้นี่แหละครับ เพิ่งได้ปลาตัวนี้ตัวแรกครับนี่ ไป ครับผมนั่นน่ะ ครับ เวลาตอนนี้บ่าย 2:44 ครับ ผมว่าจะกลับบ้านแล้วครับ บ่มีไม้ไปแล้ว ผมตีออกจากไม้นั้นได้สามแต้ม ผมก็ลงมาเรื่อยๆ ครับ ตีมาประมาณ 10 กว่าไม้ครับ เข้าแคมเหนือออกแคมใต้ครับ แล้วก็มาโผล่หม่องนี้ครับนี่ จะไปสอดโนนสวรรค์ครับ ของโนนยานาง โนนสองห้องนะครับนี่ เพิ่งได้แต้มที่สี่อยู่นี่ครับ ย่ำประมาณเกือบชั่วโมงครับ มันกัดผิดกัดถืกครับ น้ำมันลึกครับ เราจะเดินทางพาหน้ากลับบ้านแล้วครับนี่ มื้อนี้มันมือแล้วครับ เป็นตัวใหญ่ครับ พระเอกของเราครับมื้อนี้ นี่ครับ กาวเยินไปเลยครับ เอากาวฮ้อนเคลือบไว้ครับนี่ ซื้อมาตั้งแต่ออกเปิดตัวแรกๆเลยครับ ก็เพิ่งมาใส่นี่ ใส่ตะกี้ก็บ่ค่อยได้หลายปานใด ผมมีงานครับ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับนั่นน่ะ เบิ่งกันให้จบเลยครับ จะลงคลิปให้เบิ่งรัวๆเลยครับ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ